สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนหลังเขาอยู่นะครับ FC ก็ โอ้ ค่ำแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ย ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ FC โอ้ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ FC ก็ไปเดินทาง หาอยู่หากินเนาะ ก่อนกลับบ้านนะครับ FC หาอยู่หากิน ไปกับน้องหมาเนาะ น้องหมาสี่ตัวห้าตัวเนาะ ก็ไม่หมานนะครับ FC ไม่ได้ น้องหมาถึงมันเหนื่อยเนาะ เมื่อวานนี้ไปกับบ่าวปุ้ยเนาะ กับลุงวิทย์ ก็เลยมันเหนื่อยเนาะ ดูเมื่อเช้านี้เห็นมันดูวิ่ง โอ้โห มันอยากไปเนาะ แต่ขึ้นมาถึงหลังเขาแล้วนะครับ FC มันเหนื่อยเนาะ ก็นี่ครับ FC จะค่ำแล้วเนาะ ไป ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าถ้าค่ำก็มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ FC เอาไว้ส่องทาง เปิดไฟส่องทางเนาะ มีหม้อแบต แบตเตอรี่เนาะ ก็เอาไปติดตัวไปด้วยเนาะ นี่น้องหมา น้องขาวผม ก็ เฮ้ย ค่ะ นู่น โอ้ ตัวนี้ไอ้ตัวเล็กก็มาด้วยนะครับ FC ไอ้ตัวเล็ก น้องหมาผมไอ้ตัวเล็กสุดนะครับ FC มันก็มาด้วยเนาะ มันไม่ร้องเลยนะครับ FC ถ้าหมานี่มันไปกับเจ้าของมันนี่ มันจะร้อง อันนี้มันไม่ร้องเลยนะครับ FC โอ้ ทนทายาทเลยครับนี่ เอา ไม่รู้ว่าน้องมาต่อยตั้งชื่ออะไรมัน อะไรเนาะ คาเมล ส่วนลุงวิกนี่ ลุงเอามากับลุงวิทย์เนาะ น้องหมาตัวนี้ ลุงวิทย์ตั้งชื่อให้ว่ามุ้งหมิงนะครับ FC แต่ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงเนาะ ทุกวันนี้ เรียกแต่คาเมล คาเมล น้องมาต่อยตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว นี่ครับ ก็ไป ก็ ฮะ ถ่ายคลิปตอนชมบรรยากาศก่อนกลับบ้านนี่แหละครับ FC ก็เป็นป่าเป็นเขาเนาะ พอไปด้านในจะเป็นป่าทึบนิดนึงเนาะ ก็มัน อันนี้อยู่ ออกมาอยู่ฝั่งทางบ้านเนาะ ก็เลยไม่ดูไม่มืดเท่าไหร่นะครับ FC คิดว่าดวงอาทิตย์จะตกแล้วเนาะ เห็นไหมครับ แจ๋วเลย โอ้ย ส่องตาด้วย นี่ เห็นไหมครับ โอ้ย มองไปด้านโน้นก็เห็นภูหลวงเนาะ นี่ นี่ครับ เข้าไป โอ้ย น้องหมาเห่าอะไร ไปดูกัน เห่าหนูหรือเปล่าเนาะ สงสัยเห่าหนูนะครับ FC เอาไปไหนแล้ว อ้าว นี่ครับ ตรงที่ผมมาทำเป็นที่นอนเนาะ ที่พักที่หลบฝนนะครับ FC เห่าอะไรเนาะ สงสัยเห่าหนู อ๋อ วิ่งไล่อยู่ เห่าหนูจริงๆ ด้วยนะครับ FC ก็ไปครับ FC นี่ครับ ตรงที่พักที่ผมทำกับช่างพงเนาะ ตรงนี้นะครับ FC โอ้ย น้องหมาผมเข้าไปแล้ว นี่ เอาไม้ไผ่เนาะ มาทำเป็นที่พักเนาะ ที่นั่ง เอ้า น้องหมาบุกหาอะไร ไม่เห็นทางไปทางมาเลยเนาะ โอ้ นู่น เห็นแต่หางแวบๆ นะครับ FC เห่าหนูแน่นอน ก้อนหินก้อนนี้ก้อนใหญ่จริงๆ ครับ ดูต้นไม้ครับ FC แต่ละต้น สุดยอดจริงๆ เลยนะครับผม ไปด้านโน้นจะเป็นถ้ำเนาะ ก็ต้องเอา นี่ ตรงนี้เนี่ย ค่ำมาจะถูกแดดเนาะ แดดก็จะส่อง ถ้าฝนตกมานี่ มาหลบอยู่ตรงนี้นี่ไม่เปียกนะครับ FC นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลยนะครับ FC แจ๋วเลย ไม่มีคนมาพักนะครับ FC ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าฝนก็ตกนิดหน่อย ก็ไม่มีอะไร เอา นี่ครับ ชมบรรยากาศก่อนเนาะ ชมทิว ชมวิว ชมบรรยากาศนะครับ FC ตะกี้นี้ก็บ่าวปุ้ยเนาะ โทรมาถามว่าฝนตกหรือเปล่าเนาะ ฝนไม่ได้ตกนะครับ FC วันนี้แดดร้อน สุดยอดเลยแล้วครับ FC แดด วันนี้ก็ครึ้มไปครึ้มมา เดี๋ยวก็แดดเนาะ เห็นไหมครับนี่ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วล่ะ FC เอาครับ คลิปนี้ก็ชมบรรยากาศเนาะ โอ้ เดินไปตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นถ้ำอีกนะครับ FC ลงไปก้อนหินเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละครับ FC เป็นที่หลบฝนได้สบายนะครับ FC ครับ FC นี่ก็ใกล้จะตกดินแล้วเนาะ ดวงอาทิตย์ก็ไป นี่เดินทางไปต่อนะครับ FC ไม่รู้ว่าน้องหมามันเห่าอะไรเนาะ เสียงมันถูกกินเนาะ ไป นี่ก็ใกล้จะถึงทางลงแล้วครับ FC ทางลงกลับบ้านเนาะ ทางเดินกลับบ้านครับ FC เหลืออีกหน่อยเดียว ก็จะถึงแล้วล่ะครับ ก็ตรงนี้ชมบรรยากาศ ก็ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ FC ถ่ายตอนกลับก็แล้วกันเนาะ สุดยอดเลยครับ FC ตอนนี้ ช่วงค่ำๆเนี่ยครับ FC ยังร้อนอยู่นะครับ FC เนาะ ก็เลาะหาอยู่หากินก็ไม่หมานเนาะ โอ้ ช่างพงกลับมาหรือยังเนาะ ทำไมไม่เห็นคลิป ไม่เห็นช่างพงเลย ช่างพงไปอะไรนะ เขาว่าไปปฐมนิเทศอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อยู่กับ FC ต้นไม้ต้นอะไร มันเดินยากจริงๆนะครับ FC ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ